สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาถักดาวไหมพรมกันค่ะ ใช้สำหรับในการตกแต่งชิ้นงานได้นะคะ ดาวที่ถักในคลิปนี้นะคะ เราก็จะใช้ตกแต่งต้นคริสต์มาสหรือว่าหมวกคริสต์มาสนะคะ นี้จะเป็นหมวกคริสต์มาสนะคะ ดาวที่เราถักนะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะ เราจะถักแบบนี้จำนวนสองชิ้นนะคะ แล้วก็เอามาเย็บประกบกันค่ะ สำหรับไหมที่ใช้ถักค่ะ ก็จะเป็นไหมยี่ห้ออีเกิลนะคะ เป็นไหมพรมสี่พายค่ะ รหัส ศูนย์เจ็ดศูนย์ แล้วก็จะมีเข็มโครเชต์นะคะ ใช้เป็นเข็มทิวลิปค่ะ เข็มทองเบอร์สามนะคะ แล้วก็มีกรรไกรสำหรับใช้ตัดไหมค่ะ เรามาเริ่มถักกันเลยนะคะ เริ่มด้วยการใช้ไหมนะคะ พันนิ้ว จะมีเป็นสามห่วงบนนิ้วแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ดึงห่วงที่อยู่ข้างในสุดออกมาค่ะ เส้นที่อยู่ข้างในสุดนะคะ ดึงออกมา แล้วก็จับไว้นะคะ ไม่ให้มันเลื่อนหลุดค่ะ เมื่อได้แล้วนะคะ ก็ให้ขึ้นโซ่ทั้งหมดสามโซ่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ ทั้งหมดสามโซ่ จากนั้นก็ถัก F นะคะ ลงไปในห่วงค่ะ หนึ่ง F สอง F นะคะ เมื่อถักได้ สาม F แล้วค่ะ ก็ให้ขึ้นโซ่สองโซ่นะคะ เสร็จแล้วก็ถักอีก สาม F นะคะ ลงไปในห่วงค่ะ เมื่อถัก สาม F แล้วนะคะ ก็ให้ขึ้นโซ่สองโซ่ค่ะ สาม F นะคะ ลงไปในห่วง เมื่อได้ สาม F แล้ว ก็ให้ขึ้นโซ่อีกสองโซ่ค่ะ ให้ถักอีก สาม เอฟ นะคะ ลงไปในห่วง หนึ่ง สอง สาม ขึ้นโซ่สองค่ะ ถักอีก สาม เอฟ นะคะ ลงไปในห่วง เมื่อได้ สาม เอฟ ก็ขึ้นโซ่สองโซ่ค่ะ ตอนนี้ได้ครบแล้วนะคะ ในห่วงก็จะมีทั้งหมด สิบห้า เอฟ นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะดึงนะคะ ดึงเส้นนี้นะคะ ดึงเส้นนี้ค่ะ ดึงให้แน่นเลยนะคะ จากนั้นก็ดึงอีกเส้นหนึ่งนะคะ ก็คือเส้นนี้ค่ะ วงมันก็จะแคบลงนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้ถักเชื่อมต่อกันนะคะ ให้ถักลงไปในโซ่ที่สามนะคะ ถัก ซี นะคะ เสร็จแล้วก็ให้ขึ้นโซ่ค่ะ ทั้งหมดนะคะ เจ็ดโซ่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ ทั้งหมดเจ็ดโซ่ ให้ถักลงไปในโซ่ที่สองนะคะ ถัก ซี นะคะ ดึงลอดผ่านเลยค่ะ ต่อไปในหลักที่สองนะคะ ให้ถัก X ค่ะ หลักที่สาม ถัก T หลักที่สี่ ถัก F ค่ะ และหลักที่ห้าก็ถัก F นะคะ ส่วนในหลักสุดท้ายนะคะ เราจะถักแบบพันหัวเข็มสองครั้งค่ะ แล้วก็ปลดทีละสองห่วงนะคะ ทั้งหมดสามครั้ง เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้ถัก ถัก C นะคะ ลงไปใน F นะคะ F F แรกนะคะ F แรกของในลายถัดไป ให้ถัก C นะคะ จากนั้นก็ขึ้นโซ่เจ็ดนะคะ วิธีการถักก็จะเหมือนเดิมค่ะ ก็จะเหมือนการถัก อันแรกนะคะ ก็คือแฉกของดาวแฉกแรกทั้งหมดนะคะ ดาวก็จะมีทั้งหมดห้าแฉก ต่อไปเป็นแฉกที่สองนะคะ ก็ขึ้นโซ่เจ็ดเหมือนกัน วิธีในการถักก็เหมือนเดิมค่ะ เมื่อถักมาถึงแฉกสุดท้ายแล้วนะคะ ให้ ถักลงไปในหลักนี้นะคะ ให้ถัก C ค่ะ ลงไปในหลักนี้ แล้วก็ดึงไหมลอดผ่านค่ะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเหลือปลายไหมนะคะ ไว้ยาวหน่อยค่ะ ในการถักชิ้นที่สองนะคะ ที่เราเหลือปลายไหมไว้ยาวนะคะก็เพื่อที่จะเอาไปเย็บประกบกับชิ้นแรกค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเย็บกันนะคะ เย็บประกบดาวทั้งสองชิ้นเข้าด้วยกันค่ะ ถ้าเราไม่เย็บประกบกันนะคะ ดาวก็จะไม่อยู่ทรงนะคะ แฉกของดาวนะคะ หรือว่าปลายของแฉกดาวค่ะ มันก็จะม้วนงอนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยทำสองชิ้นแล้วก็เอามาเย็บประกบกันค่ะ ในการเย็บประกบกันนะคะ ก็ ให้หัน จุดเริ่มต้นนะคะ ด้านที่เป็นจุดเริ่มต้นให้มันตรงกันค่ะ จากนั้นก็ให้แฉกของดาวแต่ละแฉกตรงกันนะคะ วิธีในการเย็บนะคะ ให้เริ่มจากตรงมุมนะคะ มุมที่เป็น ตรงที่ เป็นจุดที่เชื่อมต่อของ แฉกดาวแต่ละแฉกนะคะ ให้เย็บตรงนี้ ประกบกันก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ ในการเย็บค่ะ ก็คือ ให้เราเย็บแต่ละหลักนะคะ แต่ละหลักของแต่ละชิ้นนะคะ ให้มันตรงกันค่ะ ถ้าเราเย็บหลักมันไม่ตรงกันนะคะ ชิ้นงานที่ออกมาก็จะไม่สวยค่ะ ให้เย็บหลักนะคะ แต่ละหลักให้ตรงกัน จะไปหลักถัดไปนะคะ ก็เย็บแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ให้สอยกลับไปกลับมานะคะ ถ้าเราเย็บหลักให้ตรงกันนะคะ ชิ้นงานที่ออกมาก็จะสวยค่ะ อันนี้ก็ หลักสุดท้ายแล้วนะคะ เมื่อเราเย็บ ครบทุกหลักแล้วต่อไปค่ะ ตรงปลายนะคะ หรือว่าตรงมุม ตรงนี้ก็สอยให้ติดกันนะคะ ก็จะทำให้ ได้มุมที่มันสวยงามค่ะ ต่อไปก็เย็บอีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านนี้ก็จะเย็บเหมือนด้านที่เราเย็บเมื่อกี้เลยค่ะ ก็คือเย็บแต่ละหลักให้มันตรงกันนะคะ ถ้าเราเย็บหลักให้มันตรงกัน งานก็จะออกมาสวย แต่ถ้าเราเย็บหลักไม่ตรงกันนะคะ งานของเราที่ได้ก็จะไม่สวยค่ะ ในแต่ละแฉกของดาวนะคะ ก็เย็บเหมือนกันค่ะ ทั้งหมดห้าแฉกนะคะ ตอนเย็บก็ให้ดูหลักมันให้ดีๆนะคะ ถ้าเราเย็บหลักมันให้ตรงกันทุกหลักนะคะ ชิ้นงานของเราก็จะออกมาสวยค่ะ ต้องคอยระวังตรงนี้ด้วยนะคะ อย่าให้มันข้ามหลักเด็ดขาดเลยนะคะ ไม่งั้นชิ้นงานที่ได้จะออกมาไม่สวยเลยค่ะ ตอนนี้ก็เย็บมาครบทุกหลักแล้วนะคะ ก็มาเย็บตรงมุมตรงนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้เสร็จไปแล้วหนึ่งแฉกนะคะ ชิ้นงานก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ในแฉกต่อๆไปนะคะ วิธีการเย็บก็เย็บเหมือนกันค่ะ ก็คือเย็บให้หลักมันตรงกันแค่นั้นนะคะ เมื่อเราเย็บประกบเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะของดาวที่ได้ค่ะ เราก็สามารถที่จะนำไปตกแต่งชิ้นงานนะคะ หรือว่าจะทำเป็นพวงกุญแจก็ได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปประดับหมวกคริสต์มาสค่ะ เราจะประดับตรงนี้นะคะ ก็คือเย็บติดตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นหมวกคริสต์มาสนะคะ อันนี้ก็เป็นหมวกคริสต์มาสอีกใบหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นดาวที่เราถักเสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับวิธีการถักหมวกคริสต์มาสนะคะ ก็จะเป็นคลิปต่อไปนะคะ คลิปหน้าก็จะมาสอนวิธีถักหมวกคริสต์มาสค่ะ คลิปนี้ก็สอนถักดาวไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ